ขอขอเสริมนิดนึงนะคะ เราเดินเข้ามาเนี่ยประทับใจเลยเดินเข้ามาเนี่ยแล้วก็สิ่งที่เห็นมันเหมือนเป็นศูนย์เรียนรู้ ซึ่งสามารถเรียนรู้ตลอดชีวิตไม่ได้ว่าทุกเพศทุกวัยเนาะเข้ามาเป็นศูนย์เรียนรู้ที่อยู่ใกล้ชิดชุมชนที่สุด และเป็นศูนย์เรียนรู้ที่ราคาถูกที่สุดแต่มูลค่า ประเมินค่าไม่ได้นะคะ ก็เอาใจช่วยนะคะที่ท่านสามารถที่เหมือนถ้าเกิดท่านชนะเนี่ยท่านจะเป็นแจ็คผู้ฆ่ายักษ์เลยนะน้องก็เอาใจช่วยนะคะ เราจะเชียร์ท่านและเราอยากเห็นชื่ออบตนาพันสามเป็นหนึ่งนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณท่านปลัด
สวยเลยนะ